มีโอกาสจบสกอร์ครับ แล้วล้มลงไปอยู่หนึ่งคนยังไม่ลุกครับไทยก็เล่นไปครับครับให้มาแล้วด้วยขวาไปก่อนเลยครับ1-0ครับเบนจามินเดวิส
มาจนได้คือผู้เล่นของเขานอน แม่ในกรอบโอ้โหแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้ครับ ไม่ต้องรับเลยครับจังหวะให้ของกรวิทย์แล้วตรงเส้นกรอบเขตโทษยิงแบบนี้ก็วิชาญเคสก็ไม่ไหวละครับ
โอ้ลูกนี้ต้องชมการจับบอลแรกของเบครับปรเมศ ล็อกมาแล้วขวาลูกนี้ปั่นเฮ้ยโอ้โห โอ้โหลูกนี้ perfect จริง
คือมองมีเท่คนเดียวแล้วฟลองปั่นดีกว่าอู้หู ปั่นแบบนี้ แม่วิชาญเคสบอกกี่เคสก็ไม่ไหวครับเจอแบบนี้ครับ
โอ้ดูครับคือหมอข้างในตัวเองอยู่ตรงนี้อ้าวเฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้งั้นฉันต้องยิงแล้วล่ะเพราะข้างในไม่มีฉันอยู่แล้วสุดท้ายยิงลูกนี้ มันคือเสียบสามเหลี่ยมของจริงคือลูกแบบนี้ก็ดูครับสามเหลี่ยมเนี่ยครับ โอ้โห
นี่ครับเวลาคุณจะบอกว่าลูกยิงเสียบสามเหลี่ยมอันนี้ของแท้ฮะ
เนี่ยครับคือหลังจากนี้ครับถ้าใครจำกัดความว่าเฮ้ยลูกยิงเสียบสามเหลี่ยมให้มาดูลูกนี้ครับ
ครับคือมันเสียบไปตรงสามเหลี่ยมเลย
โอ้โห ใช่ครับ
คือเอาง่ายๆว่าไม่ได้